ถ้ากินสุดยอดไม่มีคำบรรยาย อืมเดี๋ยว มีใครทำได้มั่ง เนี่ย ขาจิกนะจ๊ะขาจิกเป็นเรื่องจ้า นั่นนั่นนั่นขาเกี่ยวถูกด้วยนะจ๊ะนี่เกาะอย่างดี นะขาเกาะอย่างดีนี่ เก่งไหมล่ะเนี่ยใช้มือจับ หนีบอย่างนี้แล้วพี่เคี้ยว อีมันฟินนะลูกเอ้ย นะฟินลูก นะฟินนะอุ้ยสนใจเลยเลย ความฟินของหนู ก็คือได้หนูได้กินอะไรนะลูกนะเดี๋ยว อู้หน้าตาเป็นตาหักแท้นอ นะ เดี๋ยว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  กินไปแก่ไปอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหางกระดิกอีกนะเนี่ยหางกระดิกเนี่ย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 หางกระดิก ไหนพ่ออยู่ไหน ไม่สนใจแล้ว อันนี้นมนะคะ